สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะบนมีทริคการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ วัยป้าละกันนะ วัยเด็กก็ไปพยายามหา inspiration <laughs> ไปหาสิ่งที่ผลักดันให้เราขยันเรียนนะ วัยเด็กนี่น่าจะมีแรงกระตุ้นเยอะนะ อาจจะไปส่องผู้หนุ่มๆหล่อๆแล้วแบบอยากจะคุยกับเขาเหลือเกิน แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย หาสิ่งผลักดัน สิ่งผลักดันก็คือผู้หล่อๆนั่นแหละ แล้วก็ไปฝึกภาษาอังกฤษซะ พูดสื่อสารให้ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ขยันจะเรียนให้เก่งกาจ <laughs> มีวิทยายุทธแรงกล้านะคะ เอาแค่สื่อสารกับผู้ให้ได้ก็พอนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้พูดแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆฝึกในการพูดในการสื่อสารให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มนุษย์ป้าดีกว่ากลับมาคุยถึงมนุษย์ป้านะคะ มนุษย์ป้าก็คือรุ่นป้าโอ๊ตนี่แหละนะป้าโอ๊ตเองก็เป็นมนุษย์ป้านะ แต่ป้าโอ๊ตเนี่ยมีวิทยายุทธภาษาอังกฤษที่เอาตัวรอดได้จะว่าเก่งกาจก็ไม่ใช่นะ ตั้งแต่อยู่ไทยแล้วนะคะป้าโอ๊ตเป็นคนที่ชอบเรียนภาษานะคะ ตั้งแต่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษตอนป.5 นี่แบบหลงรักภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วโบ๊ทอยากจะเรียนภาษาอื่น ตอนเด็กๆเคยมีความคิดว่าฉันอยากจะพูดได้ทุกภาษาในโลกนี้ ตอนนั้นไม่รู้ไงว่าในโลกนี้มันมีกี่ภาษา <laughs> พอโตมาเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาสเปนนะคะ แล้วสุดท้าย <laughs> เอาภาษาที่เราใช้แล้วก็ได้ผูกพัน เอ๊ะ ผูกพันไหม คือมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราก่อนดีกว่า นั่นคือภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็เลยได้ภาษาอังกฤษและภาษาไทยนี่แหละที่เยอะสุดนะ ส่วนภาษาอื่นนี่ก็ครูพักลักจำนะคะ ขยันหน่อยก็ไปนั่งเรียนต่อยอดก็ได้นะคะ คราวนี้นี่มาฟังทริคของโบแล้วกันนะคะป้าโอ๊ตเนี่ยเข้าใจนะ มนุษย์ป้าอย่างเราๆใช่ไหมโบติ้งต่างว่าเป็นคนที่มีความอยากเป็นสายฝอไง ก็อยากที่จะติดต่อแล้วก็ได้ผู้ฝรั่งสักคนหนึ่งนะคะ เอามาเป็นคนข้างกาย จุ๊บๆกันกอดๆกันคุยๆกันทำกิจกรรมร่วมกัน อุ้ยโรแมนติก <laughs> แต่ทำยังไงอะสื่อสารกับเขาไม่ได้ไงสื่อสารกับเขาไม่ได้นะคะ ประการแรกนะคะ คุณไม่อยากที่จะนั่งเรียนหรือดู คุณอาจจะยืนเรียนนอนเรียนเดินเรียนก็ได้นะ เอาเป็นว่าคุณดูเองด้วยตัวเองก่อน เรายังไม่พูดถึงเสียเงินนะ ดูเองด้วยตัวเองใน YouTube เนี่ย คุณก็ใช้วิธีจำเอานะคะ คุณไม่ต้องรู้รายละเอียดเยอะนะคะจำเอาวันละ1ประโยค อันนี้เอาแบบน้อยๆสุดๆเลยนะจำเอาวันละ1ประโยค แล้วคุณก็ พูดพูดพูด ขยันพูด พูดนั่นแหละ พูด พูดทั้งวันเลย หรือ 2 วัน 3 วันก็ได้นะคะหนึ่งประโยค ครั้งละหนึ่งประโยคนะคะ ถ้าคุณทำทุกวันไม่ได้ สักหนึ่งสัปดาห์ก็ได้อะ คือทำให้คุณได้ละกันนะ แล้วคุณก็จะได้พูด แต่คุณก็จะได้พูดช้าหน่อยอะนะ ถ้าคุณอยากได้พูดเร็วหน่อย คุณก็ต้องจำให้ได้ทุกวันนะคะ เริ่มจากวันละหนึ่งประโยคก่อน เชื่อป่าว่าปีหนึ่งเนี่ย คุณก็ได้ตั้ง 365 ประโยคใช่ไหม เยอะนะคุณ เยอะนะคุณ <laughs> คุณจำให้ได้วันละหนึ่งประโยค แล้วคุณก็ฝึกพูดด้วย แล้วก็เอาไปแชทด้วยนะคะ คุณต้องเริ่มแชทกับฝรั่ง แชทไปเหอะ ประโยคเดียวนั่นแหละ แล้วเวลาเขาตอบมาตอบไม่ได้ ก็ปล่อยเขาไป คือคุณต้องปล่อยเขาไปก่อน คุณอย่าเพิ่งเสียดายเพราะคุณแชทได้แค่นั้นไง วันละหนึ่งประโยคนะคะ ทุกวัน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  แล้วจะค่อยๆสั่งสมไปนะคะคุณ คุณพยายามสลัดความขี้เกียจให้ได้นะ วันละหนึ่งประโยคเท่านั้นน่ะทำให้ได้นะคุณ แล้วก็ต้องพูด พูดทุกทุกชั่วโมงอะพูดทุกชั่วโมง พูดทุกความถี่ที่ทำยังไงให้คุณนึกได้ว่าอ่ะหนึ่งประโยคแล้วหนึ่งประโยคนี้มันแปลว่าอะไร อย่างเช่น good morning good morning good morning พูดแค่นี้ก็ได้ good morning คืออะไร good morning คือสวัสดีตอนเช้า good morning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  พูดกับใครก็ได้ พูดไปเลย พูดเอง พูดกับต้นไม้ถ้าใครที่สมมุติว่าทำไร่ทำนา พูดกับไร่ก็ได้ พูดกับนา พูดกับต้นข้าว good morning พูดกับหมา good morning good morning good morning พูดให้ติดปากอย่างนี้นะ แล้ววันต่อไปคุณก็ไปหาประโยคใหม่ How are you? How are you คือสบายดีไหม How are you? How are you? How are you เอามารวมกัน Good morning How are you <laughs> อย่างนี้นะคะทำให้ได้ทุกวันวันละหนึ่งประโยคนะคะ ใจเย็นๆ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มี inspiration คือขี้เกียจ หรือใครที่บอกว่าแก่แล้วไง แก่แล้วก็เลยขี้เกียจ มันไม่มี inspiration <laughs> จริงๆอ่ะคุณมี inspiration นะ คือคุณอยากได้ฝอไง ถ้าคุณอยากได้ฝอคุณก็เอาความอยากได้อ่ะมาเป็น inspiration สิ เอามาผลักคุณนะคะ แค่คุณจะได้ช้าหน่อยนึง เพราะคุณต้องสะสมวันละคำวันละประโยค ไม่ใช่วันละคำนะ ไม่เอาวันละคำขอโทษ วันละประโยคนะ เราจะไม่จำเป็นคำๆนะ ประโยคที่จำก็เลือกเอาประโยคที่ใช้จริงๆ ใช้บ่อยๆ คุณจะรู้ได้ยังไง คุณก็ต้องไปหาแหละหาว่าเออประโยคไหนที่เขาใช้บ่อยๆ ก็ไปดูในช่องวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษทั่วๆไปนั่นแหละ แล้วคุณก็หยิบมาแค่วันละประโยคพอนะคะ 365 วันนี่ก็ 365 ประโยคแล้วนะ มันได้เยอะนะคุณ กว่าจะถึงสิ้นปีเนี่ย คุณก็เริ่มจะรู้แล้วนะว่า เออ มันแปลว่าอะไรยังไง แล้วคุณก็เอาไปสื่อสาร แต่คุณต้องได้ทั้งประโยคบอกเล่าประโยคคำถามด้วยนะ แล้วคุณก็ปะติดปะต่อเอา แล้วคุณก็ใช้ประกอบกับเว็บแปลไปด้วยก็ได้นะ แค่นี้คุณก็สื่อสารได้แล้วนะผลักตัวเองหน่อยค่ะ ดันตัวเองหน่อย <laughs> ถีบตัวเองหน่อยนะ ถ้าคุณไม่ผลักไม่ดันไม่ถีบตัวเองเนี่ยนะ ให้คนอื่นเขาผลักเขาดันเขาถีบอะ่ะ มันเจ็บนะคุณ มันเจ็บ เอาเป้าหมายในความอยากที่จะเป็นสายฝอเนี่ย เป็น inspiration ให้ตัวเองนะจ๊ะ <laughs> inspiration ก็คือเป็นแรงจูงใจเป็นแรงผลักดันนะคะโปดก็พยายามที่จะคิดค้นหาว่าเออจะช่วยอะไรคุณได้นะโปดก็อยากให้คุณเนี่ยโดยเฉพาะมนุษย์ป้าๆอย่างเราๆเนี่ยนะ ในเมื่อคุณอยากได้คุณก็ต้องทำให้ตัวเองไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้นะ ลองดูนะคะ ลองดูเราต้องจัดการตัวเอง เพื่อที่เราจะได้ฝอมาสักคนหนึ่งนะคะ มันน่ารักใช่ไหมล่ะ เวลามีสามีฝอ มีแฟนฝอเนี่ยน่ารักใช่ไหมนะ ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมนะ วันละหนึ่งประโยคนะคะ ทุกวันแล้วก็เอามาปะติดปะต่อกันทุกๆวันนะ พูดให้ได้เลยทั้งวันน่ะ พูดเอามาแล้วต้องพูดด้วยนะ พูดพูดพูดกับควายก็ได้ เดี๋ยวนี้บ้านใครมีควายนี่รวยนะ เพราะควายแพง ไปจริงๆแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอให้โชคดี